สวัสดีค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสอเจริญพัฒนาค่ะ อืม
ไปดินนะ
ตัวนี้สายันเปลี่ยนเป็นสิบสองนิ้วค่ะ ส่วนตัวนี้เก้าเนาะยัน
เก้านิ้วเหมือนเดิม
เก้านิ้วเหมือนเดิมค่ะตัวนี้
ไวจัดประหลัดบอก โอ้
เหรออ่ะ
เยอะ
ดีเลยวะ หาสายพานมายังไงได้พอดีแท้
ตึงเลยวะ เนี่ยพอดีไงนะขยับไอเดียวเนาะ
จม
โอ้ลูกพี่นี่
<laughs>
พอดีกับของฉันเลย
ไปจม โอ้หนอ
อืม
เนี่ยเอานี่วางไว้
อะไร
แล้วคนอื่นเดินเตะอีกก็บ่นอีก
เตะขาฉีกไปเลยเนาะ
<laughs>
ไม่กลัวเสียเลย เอ๊ะ จะได้ลองนะต้า
ได้ลองอะไร อะไรเอาไปทำยังไม่ได้เอามาเลย
นี่ต้า
ป้าขี่ไปเอาเลยปะนี่เสร็จแล้วมั้ง
นี่
<laughs> จะได้ลองเนาะ
อีได้นี่เอาแม่แรงยกยกตัวนี้ขึ้นนี่หน่อยแล้วก็ปั่นปั่นปั่นดู
เดี๋ยว โอ้จนบ่ายสองแล้วปะนี่เสร็จแล้ว
อืม
นี่เชื่อเขา
เสร็จแล้วเฮ้ยนี่พอดีหรือเปล่า เฮ้ยพอดีหรือเปล่า พอดี อาจจะทำลูกเตะสักตัวหนึ่งตัวนี้ข้างล่างบ่ ทำได้ไหมเนี่ยลูกเตะ
ต้องทำล็อก จะเกะกะเกินไป
พอดีเลย พอดีกับของฉันเลย เดี๋ยวจะถอดออกก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว สบาย
อืม
สบายเลย ต่อไปตัวนี้ ทำไงเราจะวัดได้ว่าเบอร์อะไรเบอร์อะไร
นี่ สะพาน
อืม
จากนี่ไปนู่นน่ะ ใส่มาเลยตัวเนี้ย
อืม มันจะเร็วไปไหม
ก็ ไม่รู้ดิ
น้อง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 มันต้องเร็วแน่นอนเลยดูไปแล้ว คาดว่าต้องเร็วแน่นอนเลย ต้องสับนี่เลย หนึ่งใช่ไหม
มันเป็นอัดฟางซิ่งเนาะ
ฟางซิ่งอะไร เราต้องใส่มันเลยเอาตัวเล็กมาไปตัวหนึ่งไป
ฮะ
เอามาเรียนน้อยมาสักตัวหนึ่งไป
มาทำไม ก็
เผื่อมันเผื่อมันเร็วกลัวมันเร็ว
ใส่กี่ตัว
สองตัว
ใส่โมเล่กี่ตัว
มาเลยสองตัว
นี่ไงเล็ก
ไม่เอามาหนึ่ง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  ไม่ใช่ ใส่สองตัวนี่ได้ไหม
วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ร้านเหล็กก็ปิดนะพ่อ ร้านเหล็ก
วันเล็กพรุ่งนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ร้านเหล็กปิด
แล้วทำสองร่องก็ได้ดิเราอยากให้เร็วเราก็ใส่ร่องนี้อยากให้ช้าก็ใส่ร่องนี้ใช่ไหม เราแต้มติดได้ไหม ดีไหมไม่ดีแล้วเวลาถอดมันถอดยาก
ต้องติดแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะ ด้วยจะเอาตัวนี้เล็กหน่อยสามร่อง ถ้ามันเร็ว
ใส่สองลง
ถ้ามันเร็วก็ใส่ตัวนี้เลย ตัวนี้น่าจะไม่เร็วแล้วปานกลาง เดี๋ยววัดสายพานก่อนจะ
วัดไปเหรอเฮ้ยสายพาน
สายพานขาดวัดก่อน
ถึงไหมน่ะ
ไม่รู้ว่าต้องดู
โอ้ยร้อนมากเลยอากาศ
พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันเย้ ไม่ถึงเจ๊เขียว
ไม่ถึง
ต้องไปหาเส้นยาวมาหรือเปล่า
ผู้ชม
อืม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 โดยหนีบขาให้ โอ้ต้องถ่ายคน เจ๊จะเป็นเบี้ยวนี้ใส่ขา
จับให้ตรงๆก่อนสิ ดึงให้ตรึงตรึงหน่อย
โดยทิ่มจมูก
ไม่เมจิก เอาเมจิกไหม ต้องเอาล็อกจับเอาเลย
อ่ะไหนไม่หยิบลูกพี่
ใช้ได้เหรอ
ใช้ใช้ เดี๋ยวมาดูกันมันจะได้เท่าไหร่
ดูมันยกว่า
วัดก่อนเลยแบบนี้มันจะชัวร์กว่าสายพาน มันขาดมันเกินเราได้เพิ่มนิ้วสองนิ้วก็แล้วแต่เรา เอาร่องเก่ามาเนี่ยยิ่งจะดีเลย เอาสายพานเก่าๆมาจะได้จมร่องพอเตะ ไกลไกล ร้อย หนึ่ง ร้อยเอ็ด
เอาหนึ่งร้อยมีไหม
ฮะ
เอาหนึ่งร้อย
ร้อยเอ็ดในร้อยเอ็ดนี่นะ
ไม่รู้
ร้อยเอ็ดพอดี ได้ใส่ลูกเตะนิดหนึ่งพอดีเลย
มันไม่มี มันไม่มี
ก็หาไปมีมี ร้อยหนึ่งอะมีอยู่
อืมเมื่อกี้บอกร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนั่นแหละ ร้อยหนึ่งไง หนึ่งศูนย์หนึ่งไงร้อยหนึ่งก็ถึงแล้วเออ
<laughs>
หนึ่งก็ร้อยเอ็ดกันเดียวกันนั่นแหละ
ร้อยหนึ่งก็หนึ่งร้อยไหม
ก็บอกร้อยหนึ่งไงไม่ใช่บอกหนึ่งร้อย
แล้วเวลาขอตังค์ ขอตังค์หน่อยร้อยหนึ่งเอาเอาไปแบงค์ร้อยแบงค์เดียวนะ
ใช่ใช่
ร้อยหนึ่ง
ไม่เคยขอขโมยเอาเลย เจ๊เขียว
ไปไหนจ๊ะ
นะ ที่กูดังหิวข้าวแต่ไปตักกับข้าวมากินไป
เนาะ ทำงานทำงานอะไรหิวข้าว น่าจะไปหาสายพานให้ก่อนเอาร้อยเป๊ะๆได้ไหม
นะ
ถ้าไม่มีร้อยหนึ่งเอาหนึ่งร้อยได้ไหม
น่าได้ได้ มาลอยมาลอยมาลอย เดี๋ยวไปหาสายพานมาใส่ก่อนพี่น้อง ไม่เนี่ยจะให้ลองนี้เนี่ย ไปโกยฟางมายัง จะมาลองเนี่ย
อืมไปแบกมาวะหนึ่งก้อน
ยี่
ไปลองเอาแบกมาดูดิ ใส่ดูเนาะอยากรู้เนาะ
เดี๋ยวยกคอขึ้นก่อน กระบอกไฮลิกก็ถอดไปทำนะครับ ตัวนี้ตัวรั่ว
แต่ก็สั่งอะไรไปแล้วตัวนี้เนาะ
ได้วันอังคาร วันจันทร์วันอังคาร เดี๋ยวได้มันลองกันนะฮะ ยกคอไว้ก่อน โอเคแล้วพอดีแล้วหมดไม่แรงพอดี เดี๋ยวเอาเบอร์สิบสองให้หน่อยเจ๊เขียว เดินรัดหน้าจิกก่อนเดี๋ยวมันจะลั่น เดี๋ยวว่าเราไม่ได้รัดเดี๋ยวมันจะ
วิ่งเนี่ย
อืมเฮ้ย
จิกตัวใหม่เลย
อันนี้รีบยังไม่ได้ใส่นะครับ
เทสเทสดูก่อน
เทสดูก่อนนะเทสกระสอบ
ไว้ให้มันผ่านก่อนเนาะค่อยทำ ลืม โอ้กำลัง
แน่นแท้ ทำไมจะหมุนได้ทำไมแน่นแท้
ได้ไหม
ไม่มีไม่มีแรงหมุน ได้แล้วเดี๋ยวเคาะออกมาหน่อยเพราะตรงนั้นมันเบี้ยวตรงนี้ก็เบี้ยวเลยพอดีเลย
โอเคยัง วันนอน
ต้องเคาะมอเล่นี่ขยับมานิดนึงออกมานิดนึง เดี๋ยว
เอาตอนนี้เองย้ายแล้วใช่ไหมยัน นี่ย้ายแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย ส่งก่อน ตรงแล้วข้างบนรู้แต่ข้างล่างข้างล่างไม่ตรงเลย
เจ็บนิ้วเลย สายันแกล้งเมื่อกี้เจ็บนิ้วเลย
ความโง่ของคนนะครับ
มันหลอกให้คนอื่นจับเมื่อกี้เขารู้ เขารู้เองตั้งใจ
โอเคโหลดแล้ว เคาะตามครับ
ตรงยัง
ตรงได้อยู่แต่ว่า เหมือนเพลามัน บิดนิดหน่อย โอเคเดี๋ยว ขอที่เข้าหนึ่ง แล้วก็ จะเคียวนอจิกเบอร์สิบ สี่ ตรงนู้น ในเบอร์สิบสี่ล่ะ
ไม่อีกแล้ว
ดีบอกดีบอกอย่างนี้ อืม ตัวนี้รัดแน่นไม่แน่นไม่เกี่ยว ก็มันสุดด้วยกันเองอยู่แล้ว
เธอเกี่ยวทำไมกับรถอัดฟางไม่ใช่รถเกี่ยว
อ๋อมาพูดหาเรื่อง
ไปเร็วๆอยาก
มาเดี๋ยวจะสตาร์ท sample แล้วนะพี่น้อง
อยากดูแล้ว
ดู สตาร์ทเป็นครั้งที่ร้อยนะครับ
<laughs> ตัดเสานี่ออกก่อนไปยันเนี่ย เนี่ย เสาข้างหลังเขาเนี่ย
นี่ ได้ได้ได้
จ้า เสานี่มันเกะกะบังที่ถ่ายเนาะ
เร็วยังเอา
ไม่จบ เร็วเหมือนกันนะ
เร็วไปเหรอ
มันเร็วอยู่นะ
เร็วใช่ไหม
พูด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 เลยเออ
ลองเข้าไป
ทำอะไร ไม่หมุน
มันมันขัดอะไรเนาะ มันขัดอะไรเนาะ
ไอตัวเนี้ยหมุนเร็วกว่าไอตัวนั่นอีก ปกติมันหมุนเร็วขนาดนี้ไหมไม่เคยดูด้วย ไม่เคยดูเวลาเขาอัดฟางอ่ะ เวลาเขาอัดฟางตัวนี้มันหมุนเร็วไหมเขาไม่เคยดู
อืมไม่เร็วคันนี้นะ
อันนี้มันหมุนเร็วมากเร็วกว่าเร็วกว่านั่นอีกนะ
เร็วกว่าปะ
เร็วกว่าคออีก
นะ
เออ
มึงไปก็ทดรอบใหม่
อะไรมันเร็วกว่าเร็วกว่าคออีก
อืม อืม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  มึงก็ทดรอบใหม่เอา เบอร์ใหญ่ใส่นี่ก็ได้ในร่องเดียว
ไอ้ร่องเดียวเมื่อกี้เอามาใส่ล่างดูดิ
อืม เร็วไปเลยมั้ยปั๊บปั๊บปั๊บเลย
เออหมุนปั๊บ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 เร็วกว่าคออีกอะ
ต้องหมุนปั๊บปั๊บแล้วก็ต้องเอาเบอร์ โอ้เบอร์เก้านี่นะ ตัวนี้เอา เบอร์เก้าใส่ไม่ได้เอาเบอร์เล็ก
ไหนตัวไหน ได้ยัง
ยังเดี๋ยวเอาเนี่ยดิ
เดินหน่อยดิ เอาอะไร
เอาเข้ามาหมุนตัวนี้ดิ
ฮะ
จับดูดิ มันจะจับไหมแล้วมันจะเร็วไหม ถ้าเราอีกก็หมดหนทางแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะตัดแล้ว อ๋อบนแล้วกัน
เลย
อ่าเดี๋ยวติดเครื่องครั้งที่ร้อยร้อยแปดแล้ว
โอเค อันนี้เอาพอดีเลยพอดีเลย เอ็งมองเห็นไหม มองเห็นไหมล่ะ
มันมันเร็วไปนิดนึง
แต่มันก็ไม่ค่อยเร็วมากเท่าไหร่ รอบแรกยิ่งกว่านี้อีก
แล้วลองหมุนดูมันเร็วไหม
กลัวแต่ตอนเร่งเครื่องแล้ว
แล้วลองเร่งเครื่องดูหน่อย
โอ้ เร็วเหมือนเดิม
เร็วเร็วกว่า
เร็วไป
เร็วใช่ไหม
เวลาเร่งเครื่องไปมันเร็ว
เร็วเลย เลย
เออ
มีเรื่องได้กระจายบายสลอเลย
<laughs> เอาไงล่ะคราวนี้
เร็วไปเร็วไป โอ้แต่ใส่พันได้แล้วนะพอดีนะ
อืม แต่มันเร็วเวลาเร่งเครื่องไปมันเร็วไป
เร็วจัดใช่ไหม
อืม
เราจะเอามาเล่นตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่
ไหน ใส่ตรงไหน
ใส่เสริมตัวนี้ ตรงนี้ไม่ได้ซื้อหนึ่งร่องมาใส่นะตรงนี้ นี่จะเอาลูก นี่ลูกอะไรลูกเจ็ด ลูกเจ็ดลูกแปด ลูกแปดจะช้ากว่านิดนึง
ลูกเก้าเลย ลูกแปดมีไหมล่ะ
ลูกแปดก็ตัวนู้นเล่นนะลูกแปด
แปดหรือเก้าอ่ะนะ
ตัวนี้ลูกอะไรนี่ลูกแปด
วัดดูดิ โอ้ตลับเมตร
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวนี้ลูกเจ็ดเจ็ดนิ้ว แปดนิ้ว เจ็ดนิ้วแปดนิ้ว แปดนิ้วเนาะ นี่ร้อยยี่สิบสอง ถ้าใส่ ถ้าใส่แปดนิ้วต้องร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสี่ เพิ่มสองนิ้ว มีไหมร้อยยี่สิบสี่
ไม่รู้
ไม่จะมีนะ ไม่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสามก็ได้
แต่ที่เห็นคือร้อยสิบสี่แล้ว อันนี้เห็นแล้ว
เอามาใส่ดูถ้ามันโอเค เราก็ค่อย
ไปหาซื้อ
ไปซื้อร่องเดียวมาใส่ ร่องเดียวมาใส่เลย เป็นเท่าไหร่นิ้ว เดี๋ยวผมจะหาสายพานกันนะครับสายพานไม่มีนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ